เด็กๆเขาไปไหนกันหมด
ครับ ไปตีไก่
ไปที่ไก่ พี่ทีนใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ปล่อยให้ช่างปอนปอนกับช่างเมฆเฝ้าบ้าน ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้นาไปซื้อของร้าน ป้าอ้วว่ะ ป้าไปเห็นไอ้อะไรวะไอ้เครื่องดื่มมาใหม่ไม่รู้จักยี่ห้อ แกก็เลยถามว่ายี่หนอเซาะกราวเลย ไม่เคยเห็นไอ้เนี่ยเขาโฆษณามาตั้งนานแล้ว น้ำดื่มอะไรวะไอ้วิตามินซีอะไรเขานั่นอ่ะ
<laughs>
แกว่าน้าเซาะกราว
แต่ว่าบ้านนอก
วันนี้เราเลยมานำเสนอ ภาษาเขมรวันละคำนะครับวันนี้ เสนอคำว่า
ซอกกาว
เซาะกราว เซาะกราวแปลว่าอะไร
บ้านนอก
ปอนดูกล้องหน่อยดิ เซาะกราวเซาะกราวแปลว่าบ้านนอกนะครับ ใช่ไหมปอนปอนลองพูดสิเอา
ซอกกาว
แปลว่า
บ้านนอก
เอาใหม่สิ
ซอกกาว
หันมานี่
ซอกกาวแปลว่าบ้านนอก
เซาะกราว แปลว่าบ้านนอก
บ้านนอก
ถ้าพูดเต็มๆแบบนี้เอาแบบง่ายๆ อาเซาะกราวแปลว่า
ไอ้บ้านนอก
อาเซาะกราวแปลว่าไอ้บ้านนอก เหมือนแกว่าเมื่อกี้อ่ะ เซาะกราวแปลว่าบ้านนอกอาใช้แทนคำว่าไอ้ อาก็คือไอ้
สลอกกาว
อา
อาสลอกกาวแปลว่าไอ้บ้านนอก
เนาะ อาเซาะกราวไอ้บ้านนอกอาใช้แทนคำว่าไอ้นะครับเซาะกราวแปลว่าบ้านนอก อาเซาะกราวไอ้บ้านนอก <laughs> แกว่าน้ำเมื่อกี้ภาษาเขมรวันละคำนะครับวันนี้ขอเสนอคำว่า
ซอกกาว
เซาะกราว หรือถ้าเรียกใช้แทนคำ คนก็คือไอ้บ้านนอกก็คืออาเซาะกราวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> เด็กน้อย ไม่มองกล้องเลยนะครับ <laughs> ไปซื้อของมาเมื่อกี้นะครับ <laughs> โดนคุณยายบอกว่าอาเซาะกราวไอ้บ้านนอก เนาะ
<laughs> บ้านนอก
<laughs>